เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไหนลองพูดซิว่ามันเสียงมันสะท้อนครูไหมลองพูดมาสักคนหนึ่ง โอเค ได้ได้เสียงไม่หอน โอเคเพราะครูเปิดลำโพงไงโอเครอเพื่อนแป๊บหนึ่ง สักครู่สักครู่วันนี้คุยกันไม่นานนะครับพูดถึงอาทิตย์สัปดาห์หน้า นะครับว่ามันเรามีอะไรบ้างสัปดาห์หน้า เนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง 4คนเข้ามา3คนละ เดี๋ยวครูไปตามเพื่อนก่อน การบ้านสัปดาห์นี้มีใครสงสัยไหม เห็นมีคนสงสัยกันอยู่เนาะ ทำไมครูไม่เต็มหน้าจอ8หน้า เยอะเหรอ
เยอะอาทิตย์ก่อนก็8หน้าเนี่ย
<laughs> เออทำถึงไหนแล้วอ่ะ ใกล้เลยเนาะ ตอนนี้เข้ามา5คนละเดี๋ยวรอแป๊บนึงครูลองปรับนิดนึงทำไมมันไม่เต็มจอวะ ของครูมันไม่เต็มจอ6คนแล้ว6คนแล้ว เห็นกล้องของครูเล็กใช่ไหมเล็กไหม เล็กนิดเดียวเองว่ะ เดี๋ยวครูต้องปรับเดี๋ยว สักครู่สักครู่ นะครับเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะกำลังเข้ามากันอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สัปดาห์หน้าคนที่เข้ามาตอนนี้สัปดาห์หน้ามีใครมาไม่ได้มั่ง ลอง720มันก็ยังเล็กอยู่อ่ะ คนอื่นเต็มหน้าจอหมดเลยอ่ะครูมาอยู่ตรงกลางหน่อย สัปดาห์หน้าไม่ควรขาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยากจะให้ความจำเป็นจริงๆเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะต้องไปเข้า กิจกรรมที่โรงแรม อะไรวะซันทารา นะครับ ทุกคนนะครับ
อ๋อโรงแรมนั้นที่ครูบอกผมตอนนั้นเนี่ยความไปพักใช่ไหม
ที่เราเคยไปกันบ่อยๆอ่ะจำได้ป่ะ ที่เลยคอมเพล็กซ์ไปอ่ะ
มาผมเคยไป
เออ เดี๋ยวมันมีคนใหม่ๆไงเดี๋ยวมันจะไม่รู้ เฮ้ยคนอื่นมันเต็มหน้าจอวางคูมไม่เต็มอ่ะ ไม่ใช่แล้วเนี่ย เฮ้ยเข้ามาเรื่อยๆแล้วเข้ามาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะพูดเลยแล้วกัน นะครับไม่เป็นไรจอเล็กก็เล็ก จะต้องเป็นเรื่อง portrait วะ ถ้า portrait ปุ๊บ มันก็ได้แค่นี้ว่ะ เดี๋ยวตั้งไปอย่างนี้ สักครู่สักครู่ครูปรับกล้องแว็บ อย่างนี้ก็โอเคหน่อย สว่างอยู่สว่างอยู่ หน้าครูสว่างใสจริงๆบลิงบลิง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับก็ สัปดาห์นี้นะครับก็เป็นการพบกลุ่มสัปดาห์ ที่6นะครับครั้งที่6นะส่งงานให้ถูกนะครับครั้งที่6เนาะแล้วก็เข้าไปลงชื่อนะครับลงชื่อตามที่ลิงก์ เดี๋ยวใครจะหาไม่เจอเดี๋ยวครูลงให้ใหม่นะลงใส่ในโน้ตให้นะครับ ลงมาเรียนครั้งนี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ครั้งนี้เรียนออนไลน์นะครับครูก็อัดวิดีโอพวกเราไว้ด้วย ก็จะเช็คคนที่เข้าเรียนตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาตีต่างกันเข้ามาไม่เข้ามาประชุมออนไลน์แล้วก็ มาเช็คชื่อกันไม่ได้เนาะให้คะแนนสำหรับคนที่ เข้ามากัน นะครับทีนี้การบ้านสัปดาห์นี้ใครติดขัดตรงไหนบ้างนะครับที่ครูส่งใบงานให้ มีไหมมีไหมมันเยอะใช่ไหม มันเยอะแล้วทีนี้ทำเสร็จกันหรือยัง อ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดหน้าใบงานนะครับหน้าใบงานหน้าใบงาน เปิดใบงานมอต้นแล้วกันของเรามอต้นกันเยอะ ครับเดี๋ยวเปิดดูก่อนว่า นี่น่าจะเห็นกันเนาะแชร์หน้าจอให้แล้วนะครับ อันนี้เนาะที่ให้ใบงานนะครับมอต้น8ใบ นะครับเดี๋ยวครูเปิดก่อน ครูยังไม่เปิดดูครูส่งให้พวกเรานี่นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำ ยังทำไม่เสร็จเนาะ นี่ให้ทำแค่นี้ ใบงานครั้งที่1นะครับ สำหรับใครที่ทำใบงานครั้งที่2ไปแล้วมันจะใช้ในสัปดาห์หน้าเนาะไอเนี่ยใบงานครั้งที่2นี่เห็นไหมครับนี่ตัวนี้ นะครับนี่ใบงานที่2สี ปึ๊บสีอะไรวะ สีแดงแล้วกัน ครับโอ้มือถือคุมบังนี่ใบงานที่2อันนี้ไว้สัปดาห์หน้าทำนะครับวงให้ชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ เนาะอันนี้เดี๋ยวครูอัดวิดีโอด้วยแล้วเดี๋ยวส่งแชร์ในกลุ่มนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาก็จะได้เรียนรู้ได้รู้ด้วยว่าครูพูดอะไรบ้าง ลบไปนะครับ นี่นะครับใบงานที่2อันนี้เดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าเราทำ นะครับส่วน ใบงานแรกนะครับก็มีกี่หน้าเนี่ย ที่มันไม่ขึ้นหน้าเดี๋ยว มีคนเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับมอต้นทำแค่นี้ นะครับหน้าใบงานที่2ไม่ต้องทำนะครับทำแค่ใบงานที่1ใบงานเดียว นะครับแล้วก็ส่งมาในระบบได้เลยใครเปิดเสียงได้ยินเสียงครูสะท้อนมา ใครเปิดเสียงปิดเสียงด้วยแต่ไม่เป็นไรเสียงมันเบาอยู่ ใช่ครับผมอันนี้นะครับ แล้ววันอาทิตย์ใครจะลาใครที่จะลาห้ามลา อาทิตย์ที่จะถึง อาทิตย์ที่19เนี่ย19ที่ฟังครูอยู่ห้ามลายังไงถ้าเกิดงานครูอยากจะให้ลางานไว้ก่อนว่าเพราะว่าวันอาทิตย์มันมีกิจกรรมอะไร เป็นกิจกรรมของทางกศน.อำเภอนะครับจะเป็นจัดกิจกรรมเกี่ยวกับสอนให้นักศึกษาเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีแล้วก็จะมีเข้าฐานกันเราจะจัดที่โรงแรมซันทารานะครับ ทีนี้เวลานะครับขอให้เราไปมันจะเริ่มประมาณ 8:30 นนะครับให้ไปประมาณ 8 โมงนะครับไปเตรียมตัวไปนั่ง อะไรก่อนนะ ไปนั่งรอก่อนนะครับมันจะมีพิธีเปิดพิธีมอบวุฒิบัตรอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ไปให้หมดเพราะว่าครั้งนี้นะครับผอ.จะมาเปิดด้วยตัวเองเนาะ ก็อยากจะให้นักศึกษาของตำบลบางพระของเราให้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันงานมันสำคัญจริงๆคุยกับครูส่วนตัวเลยครูจะถามว่ามันสำคัญจริงแค่ไหน เนาะเพราะอยากจะให้มาร่วมกิจกรรมนี้เพราะกิจกรรมนี้ก็สำคัญ นะครับส่วนม.ต้นนะครับใบงานทำแค่ใบงานครั้งที่1นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา ใบงานที่1เท่านั้นใบงานที่2จะไว้สัปดาห์หน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดใบงานม.ปลายนะกัน อาจจะมีม.ปลายอยู่นะครับเห็นมีสมชายเข้ามานะครับม.ปลายม.ปลายรู้สึกเหมือนกันเลย นะครับม.ปลายเดี๋ยวผมเปิดด้วยดูก่อน สำหรับบางคนนะครับที่เข้ามาถามผมนะว่าไอหัวข้อที่เกี่ยวกับเส้นอะไรให้วาดรูป ถ้าเราวาดรูปไม่เก่งแต่จริงๆถ้าวาดรูปมันได้ก็ดีนะครับแรงเงาจากดินสอเนาะ ไม่เป็นไรเราหาข้อมูลนะครับอย่างเช่นเส้นแรงเงาคืออะไร ต่างๆที่ถามครูเข้ามาให้เราหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้เลยแล้วก็ตอบได้เลยเขียนมาได้เลย นะครับไม่ต้องวาดรูปก็ได้ อะไรหรอ อ๋อ นึกว่าคุยกับครู นะครับม.ปลายก็ทำแค่ใบงานที่1เหมือนกันนะครับใบงานที่1เฮ้ยมันมีน้อยว่ะม.ปลายทำใบงานที่2ไปด้วยนะครับใบงานที่2ด้วย โอเคก็น่าจะใกล้เคียงกันส่วนใหญ่ม.ปลายนะครับม.ปลายก็อยากจะให้วาดรูปด้วยนะครับเพราะงานส่วนใหญ่เป็นการวาดรูปเนาะให้นักศึกษาวาดรูปโดยใช้ดินสอไล่น้ำหนักของแสงเงา นะครับก็ไล่น้ำหนักเลยจากเบามาเข้มมาเรื่อยนะครับหาดินสอ นะครับก็เหมือนเดิมนี่3 4 5อ้อ เพิ่มเติมอีกนิดนึงม.ปลายทำถึง3เลย นะครับไม่เยอะ มันน้อยนะม.ต้นใบงานที่1มันเยอะนะครับ แต่ม.ปลายทำถึงใบงานที่3เลยนะครับฟังดีๆนะ เดี๋ยวจะทำมาผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวหยุดแชร์นะครับ มาที่หน้าจอหลักแล้วก็เรื่องที่จะพูดเรื่องของสัปดาห์หน้านะครับที่ไม่อยากให้ขาดนะครับตอนนี้เข้ามา10คนละ นะครับไม่อยากให้ขาดมันจะมีกิจกรรมคือครูจะทำฐานนะครับให้พวกเราเข้ากันจะเป็นฐานเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆมีพวกใช้ Google Meet ใช้โปรแกรมต่างๆในการเรียนการสอนของเรานะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ผอ.เขา ให้พวกเราเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับไม่อยากให้ขาดนะครับลางานได้ลางานเลยตั้งแต่วันนี้เลยรู้ว่าสัปดาห์หน้าเรามีงานแล้วให้มาด้วยเพราะว่าทีนี้เดี๋ยวผอ.หรือใครก็แล้วแต่เจ้าที่นะครับครูที่เขานิเทศเขาจะเช็คนะตำบลเรามากี่คน นะครับทีนี้มันก็จะตอบลำบากแล้วว่าคนไหนไม่มาเพราะอะไรเหตุผลอะไรมันสำคัญจริงไหมนะครับ อยากจะให้ความสำคัญกับการศึกษานะ ให้มากขึ้นนะครับอย่าเพิ่งงานนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดอย่างเรียนอ่ะมันติดงานจริงอ่ะลาครูได้แต่อย่างถ้าร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ยครูอยากจะให้มาทุกคนนะครับเพราะมันมีผลแต่ว่าเกิดเขาเรียกคุยแล้วทำไมนักศึกษาเรามาน้อยจังมันจะมีปัญหาได้เนาะ โอเคนะครับ ก็มีเรื่องประมาณนี้นะครับเรื่องของสัปดาห์หน้า นะครับแล้วก็ โมอยากไปเที่ยวหรือเปล่า <laughs> โม อยากไปเที่ยวหรือเปล่า
นะ ไปเที่ยวเลย
<laughs> ไปเที่ยวสระแก้วครั้งนี้สระแก้ว
วันอาทิตย์ก็ต้องไปอยู่แล้ว โอ้
เออ
เยอะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่บังคับเดี๋ยวครูหาคนได้คือถ้าเกิดอยากไปก็ไปได้ นะครับอันนี้มันเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงบอกก่อนถ้าเกิดใครอยากจะไปนะครับวันที่16 วันพฤหัสนะครับ16เป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
สิบหก
ใช่ถ้าเกิดใครอยากไปมันเป็นศูนย์พัฒนาเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว นะครับใครอยากไปก็ไปได้ตำบลเรามีงบ มีจำนวนประมาณ7คนแต่ตอนนี้ได้2คนแหละเป็นผู้ช่วยเข้าไปกันนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับทีนี้ถ้าเกิดนักศึกษาเราอยากจะไปก็ไปได้แจ้งครูมาได้ นะครับแต่ไม่บังคับนะ นอกจากคนไม่พอจริง <laughs> นะครับก็ดูถ้าเกิดใครอยากไปก็ไลน์มาส่วนตัวกับครูนะครับก็เดี๋ยวครูก็จะปิดรับสมัครของประชาชนแล้วตอนนี้ประชาชนก็ยังไม่มีอยู่2คนละขาดอีก5คน นะครับถ้าเกิดใครอยากไปติดต่อครูมาได้ไปเที่ยวกัน นะครับครั้งนี้ครูไม่หนีไปไหนละ ไม่มีไปตรวจอะไรละนะครับครั้งที่แล้วครูไปสอบมานะครับครูต้องแยกไปสอบที่คลองนากลับมาก่อนไง เดี๋ยวมันจะปิด ครูก็เลยกลับมาก่อน นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าครูอ่านหน้าจออยู่ไม่เป็นไร นะครับ ครูยิ้มหน่อยเดี๋ยวครูจะไป capture รูปภาพจาก อัดวิดีโอไว้ไง ครูจะใช้รายงานว่าเราเรียนออนไลน์สัปดาห์ที่6นะ วันนี้ก็ เป็นการพบกลุ่มด้วยระบบออนไลน์นะครับสัปดาห์ที่6นะครับสัปดาห์ที่6อย่าลงสัปดาห์ผิดครูจะงงนะครับเวลาส่งงานมานะครับบางคนไปยังสัปดาห์ที่1อยู่เลยครูต้องไปแก้ให้ทีไปพิมพ์แก้ให้นะครับสัปดาห์ที่6นะครับส่งงานก็ตามนี้ที่ให้มาแล้ว มีระดับประถมเข้ามาไหม มีคนออกไปใครวะ เช็คก่อน ไม่เป็นไรนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันนะครับที่โรงแรมซันทราเลยเรื่องรายละเอียดต่างๆครูจะแจ้งลงในกลุ่มอีกทีในโน้ตเพื่อเป็นการย้ำพวกเราว่าจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวครูขอไปถามมาก่อนว่าเราต้องเอาสมุดอะไรมาไหมถ้าเกิดว่าเราเอาสมุดปากกามาด้วยเดี๋ยวครูจะแจ้งในกลุ่มอีกทีนึงนะครับแล้วก็การแต่งกายก็ชุดนักศึกษาเลยนะครับใครยังไม่มีนะครับนักศึกษาใหม่ชุดนักศึกษานะครับซื้อไว้เลย นะครับ เข้ามาแล้วหลุดที่หลุดไปนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวครูพูดอีกครั้งนะครับสัปดาห์หน้าใส่ชุดนักศึกษานะครับรองเท้าผ้าใบ นะครับหรือเป็นรองเท้าหุ้มส้น เนาะเอาเรียบร้อยอย่าเป็นรองเท้าแตะมานะครับผู้ชายใส่เสื้อนักศึกษากางเกงยีนได้นะครับไม่ได้ห้ามนะครับเรื่องกางเกงยีนแต่อย่าเป็นแบบกางเกงยีนแฟชั่นที่มันเป็นกางเกงยีนขาดแล้วก็ลายแบบลายต่างๆที่ปะเปิดอะไรเงี้ยไม่เอานะครับให้เป็นกางเกงยีนแบบพื้นๆเลยสีพื้นๆมาได้เลย นะครับสีเข้มสีอ่อนอย่าอ่อนมากเกินไปนะครับให้อยากให้เข้มนิดนึงนะครับแล้วเกิดผู้หญิงจะใส่ทรง A หรือ กระโปรงเป็นทรงพีชก็ได้นะครับของผู้หญิงจะมี2แบบเนาะหรือผู้หญิงนะครับใครจะใส่ที่เป็นกางเกง สแล็กมาก็ได้หรือกางเกงยีนได้ถ้าเกิดว่าทำกิจกรรม กลัวว่าเราทำกิจกรรมบางทีไปนั่งตรงนู้นนี้เนาะใส่กระโปรงเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับมันจะเห็นหมดเนาะทีนี้เราใส่กางเกงมาได้กางเกงยีนก็เหมือนผู้ชายเลยอยากให้เป็นกางเกงยีนสีเข้มนะครับขาดไม่เอา นะครับเหมือนกันเอาสีเข้มไม่ขาดไม่เป็นกัดสีไม่มีแบบปะนู่นปะนี่ไม่เอานะครับประมาณนี้ โอเคนะครับสัปดาห์นี้ก็ ขอจบไว้เพียงนี้นะไม่เยอะไม่แยะมาแจ้งข่าวให้พวกเราได้รับรู้กันว่าสัปดาห์หน้าเรามีอะไรนะครับโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เสร็จแล้วสัปดาห์นี้อย่าลืมส่งงานกันนะครับสัปดาห์นี้ครูค่อนข้างมีงานเยอะหน่อยนะถ้าเกิดว่าใครพิมพ์มาครูอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าครูจะต้องต้อนรับคณะที่มาจากเพชรบุรีด้วยครูต้องทำวีทัศน์ทำอะไรเงี้ยบางทีครูงานยุ่งก็อาจจะตอบช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดพิมพ์มาครูอาจจะตอบทุกคนแหละนะครับเรื่องมีปัญหาเรื่องการทำงานส่งงานต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้า นะครับคอยติดตามข่าวสารในกลุ่มด้วยนะครับโอเค ออกกันได้เลย
ครูครับ
ครับว่าไง
กิจกรรมที่ครูบอกว่าทำที่ไหนอะ
วันอาทิตย์
แบบ
ใครออกเพิ่งเข้ามานะวันอาทิตย์นะครับที่โรงแรมซันทารา นะครับเพราะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ฮะ
มันอยู่ตรงไหนอะครับ
เดี๋ยวครูส่งพิกัดให้ดีกว่า มันจะอยู่ตรงเนี้ยสมมุติว่าเรารู้จักคอมเพล็กซ์ไหม
หลังคอมเพล็กซ์วะครับ
ใช่ใช่ที่มันอยู่ข้างๆซอยโรงงานอะไรวะตรงนั้นน่ะที่เป็นคล้ายๆมันเลยคอมเพล็กซ์ไปเนาะสมมุติว่าเรามาทางเส้นท่าข้ามตรงมาเลยเลยคอมเพล็กซ์มาแล้วมันจะมีทางเข้า โรงแรมซันทารา นะครับ มันอยู่ข้างๆโรงงานอยู่ตรงข้ามค่ายทหารน่ะ ซอยทางเข้าซันทารานั่นแหละ เราจะจัดกิจกรรมกันที่นั่นนะครับ โอเคแล้วก็ไม่อยากให้ขาดเพราะว่าผอ.เรามาแล้วก็เช็คด้วยตัวเองด้วย นะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากันเนาะ เดี๋ยวครูส่งพิกัดให้ทีไม่ต้องห่วงนะครับทางไปทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมีคนไปไม่ถูกเหมือนกัน เนาะ โอเคสำหรับวันนี้เรียบร้อยออกได้เลย ครับผมสวัสดีครับ ที่เหลือหลับแล้วครับ หลับแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมส่งงาน
คือวันที่16ไปไม่ได้นะ
16ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เกิดอยากจะไปเที่ยวกับครูไง
แล้ว ว่า
อ๋อได้ได้ได้เออมีอะไรก็บอกครูมา อืมบอกครูมาเพราะว่าครูไม่ซีเรียสเนาะทำงานที่บ้าน
ผมอาจจะส่งวันอังคารหรือวันพุธ ครับ
เออเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับผมเจอกันสัปดาห์หน้า
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
แหมเดี๋ยวผมต้องไปรอแจ้งกลุ่มจาก
หึ
กลุ่มกรรมการนักเรียนที่เขาให้ไปวัน
ทำไม อ๋อเขาทำอะไรอะ เหรอก็เนี่ยแหละเดี๋ยวครูจะจัดฐานครูแบ่งกลุ่มกันแล้วไงแต่ละคนอะเออเขาจะให้ไปช่วยมั้ง
ในวันนั้น ก็ ใช่ น่าจะไปช่วยฐานน่าจะได้
เออเออ
ช่วยกรรมการ
กรรมการ อ๋อโอเคโอเคได้เดี๋ยวรอครูกุ้งเขาว่าไงว่างั้นแหละเนาะ
อืม ครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม
ครับ